สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาคุยกันถึงเรื่องอาหารของเห็ดนะครับ อาหารของเห็ดที่เขาต้องการเนี่ยก็คือพวกสูตรต่างๆที่เราได้มาเนี่ยในการทำเห็ดนะครับ ว่า สูตรที่เราใช้อยู่เนี่ยจริงๆแล้วเห็ดเนี่ยต้องการมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ส่วนมากนะครับคนที่เริ่มทำเห็ดใหม่ๆเนี่ย มักจะแสวงหาสูตรอาหารต่างๆเพื่อที่จะใส่เข้าไปเพื่อให้เห็ดเราเนี่ยออกดีนะฮะบางคนอยากให้มันออกดีมากๆเลยนะฮะเห็นใครถ่ายรูปเห็ดออกเยอะแยะนี่จะต้องไปเสาะแสวงหามาใช้กันนะฮะ วันนี้ผมก็เลยจะมา ชำแหละสูตรอาหารที่ฟาร์มให้เพื่อนๆดูว่าที่เราใส่กันไปเนี่ย มันมีความจำเป็นต่อเห็ดมากน้อยแค่ไหนนะฮะเราใส่ไปเพื่ออะไรนะแล้วเห็ดเอาไปใช้ได้ จริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะฮะอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่าเห็ดเนี่ยเขาเป็นราชั้นสูงนะฮะเขาจะไม่มีคลอโรฟิลล์เหมือนพืชผักชนิดอื่นนะฮะตัวเขาเองเนี่ยเขาจะใช้เอนไซม์ในการย่อยอาหารนะครับแล้วอาหารของเขาเนี่ยกับราต่างๆเนี่ยก็คืออาหารประเภทเดียวกันนะฮะ อาหารที่จำเป็นสำหรับเห็ดนะครับ ที่ผมเคยอธิบายไปแล้วแต่ก่อนนั้นน่ะส่วนมากก็จะมี จำพวกคาร์โบไฮเดรตนะฮะโปรตีนนะฮะแล้วก็พวกเกลือแร่วิตามินต่างๆซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกันมากกับ มนุษย์เรานะฮะซึ่งมีอาหารหลัก5หมู่นะฮะจะมีลักษณะคล้ายกันเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่เราใส่ไปแต่ละอย่างเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรและทำให้เห็ดเนี่ย เอาไปใช้ได้ยังไงนะครับ เรามาดูอันแรกกันก่อนนะครับก็คืออันพวกคาร์โบไฮเดรตนะฮะคาร์โบไฮเดรตนะครับเห็ดสามารถย่อยได้เกือบทุกชนิดนะครับเช่นพวกน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวน้ำตาลโมเลกุลคู่นะครับพวกโพลีแซคคาไรด์จำพวกเซลลูโลสแป้งดังนั้นนะครับเห็ดสามารถกินธัญพืชได้ทุกชนิดนะครับรวมถึงเนื้อไม้ที่มีเซลลูโลส จะเห็นว่าในการที่เราเพาะเลี้ยงเส้นใยเห็ดในอาหารวุ้นนะครับเราจะใช้น้ำต้มมันฝรั่งที่มีแป้งเป็นส่วนประกอบหลักและน้ำตาลกลูโคสที่เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือบางคนอาจจะประยุกต์ใช้วัตถุดิบอื่นๆเป็นส่วนประกอบก็ได้นะครับ เมล็ดข้าวฟ่างที่เรานิยมใช้กันนั้นก็เป็นธัญพืชที่มีแป้งเป็นส่วนประกอบ หรือบางที่อาจจะใช้เมล็ดข้าวโพดหรือแม้แต่ข้าวเปลือกนะครับที่เรา ข้าวสารที่เรามาทานนะครับก็ยังสามารถใช้ได้เช่นกันนะฮะ ก้อนเห็ดที่เราทำกันอยู่นะครับก็ใช้ขี้เลื่อยไม้ยางพาราซึ่งขี้เลื่อยนั้นมีเซลลูโลสเป็นส่วนประกอบที่เห็ดสามารถย่อยได้ ส่วนมนุษย์เรานั้นไม่มีเอนไซม์เหมือนเห็ดนะครับ จึงไม่สามารถย่อยเซลลูโลสได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนจึงไม่สามารถที่จะกินเนื้อไม้ได้เหมือนเห็ดนะฮะ มีสัตว์บางชนิดนะครับที่มีเอนไซม์ หรือจุลินทรีย์ในกระเพาะที่สามารถย่อยเซลลูโลสได้ เช่นวัว ควาย ม้า แพะ แกะ เป็นต้นนะครับ พวกมันจึงสามารถกินหญ้านะฮะเป็นอาหารได้ ฟางข้าวก็เป็นวัตถุดิบ ชนิดหนึ่ง ที่ เป็นเซลลูโลส บางคนก็นิยมนำมาทำก้อนเห็ดนะครับ ซึ่งฟางข้าวเนี่ยมีต้นทุนถูกกว่า แต่ว่าจะมีกระบวนการที่ค่อนข้างยากในการเตรียมนะครับ ต่อมานะครับ กลุ่มต่อมาก็คือโปรตีนนะฮะ โปรตีนมีความจำเป็นสำคัญ เนื่องจากว่าโปรตีนเนี่ย จะมีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะฮะ เส้นใยเห็ดจำเป็นต้องใช้ธาตุไนโตรเจนในการสร้างดอกเห็ดนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าดอกเห็ดเนี่ยจะมีโปรตีนเนี่ยสูงกว่าพืชผักชนิดอื่นๆ ดังนั้นอาหารที่เราเสริมลงไปตอนผสมก้อนในการเติมโปรตีนหรือไนโตรเจนนั้นก็คือรำข้าวนั่นเองนะครับ ในรำข้าวจะมีโปรตีนในสัดส่วนที่สูง บางคน ก็อาจจะเติมปุ๋ยยูเรียลงไปเพื่อเติมไนโตรเจนนั่นเอง แต่การเติมรำหรือยูเรียที่สูงมากๆก็ไม่ได้ให้ผลดีเสมอไปนะครับ เพราะว่าโปรตีนกลุ่มนี้ก็เป็นอาหารของพวกแบคทีเรียด้วยเช่นกันนะครับ แบคทีเรียเนี่ยถ้ามันมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับ มันจะย่อยโปรตีน แล้วได้เป็นแอมโมเนียซึ่งมีพิษต่อเส้นใยเห็ด ซึ่งผมเคยกล่าวไปแล้วในตอนที่ว่าเห็ดออกดอกมาฝ่อเหลืองนะฮะ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ลองไปดูตอนนั้นนะครับ จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องแอมโมเนียที่มีพิษต่อเส้นใยเห็ดนะครับ ในสูตรอาหารเห็ดส่วนมากเราจึงใส่รำอยู่ไม่เกิน 6% นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่มากกว่านี้นะครับ ก็จะเอื้อให้แบคทีเรียตัวอื่นนะครับ เข้ามาแย่งอาหารนะฮะ ซึ่งที่ผมเคยพูดอยู่บ่อยๆก็คือเชื้อราแข่งขันนั่นเองนะฮะ ในกระบวนการนึ่งด้วยวิธี sterilize นะครับ จะกำจัดแบคทีเรียในก้อนได้ 100% จึงสามารถที่เราจะเพิ่มรำ ขึ้นไปได้อีกมากกว่านี้นะครับ แต่ว่า ในกระบวนการนึ่งแบบที่เรานึ่งกันอยู่ทั่วไปก็คือกระบวนการนึ่งแบบพาสเจอร์ไรซ์เนี่ย เราไม่ควรใส่รำมากเกินไปนะครับ อย่าใส่เกิน 6% นะฮะ เรามาดูกลุ่มต่อไปนะครับ ก็คือกลุ่มแร่ธาตุนะฮะ แร่ธาตุที่เห็ดมีใช้กันทั่วไปก็คือแคลเซียมแมกนีเซียม ซึ่งเป็นธาตุหลักนะฮะดังนั้นในสูตรอาหารของก้อนเห็ดทั่วไปนะครับ จึงมีการใช้ปูนขาวยิปซัมภูไม้โดโลไมต์เติมลงไปนะครับ ซึ่งมีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบหลักนะพวกนี้มีข้อดีคือ 1. ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่างในก้อนเห็ดด้วย นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเติมไปไม่เกิน 2% แมกนีเซียมนะครับช่วยให้เส้นใยเห็ดเนี่ยแข็งแรงนะส่วนมากจะมีอยู่ในดีเกลือและโดโลไมต์นะฮะ ถ้าในสูตรใช้โดโลไมต์ก็เราไม่จำเป็นต้องใส่ดีเกลือนะครับ แต่ปกติเนี่ยเราจะใส่อยู่ที่ 0.2% นะเราจะใส่กันน้อยมาก ถ้าใครใช้ส่วนผสมที่ใส่โดโลไมต์หรือภูไม้อยู่นะครับ สามารถใช้แทนกันได้นะครับ คือภูไม้เนี่ยเราจะใส่แค่ประมาณ 1% นะฮะแต่ถ้าเป็นโดโลไมต์เราก็จะเพิ่มมาเป็น 1.5% นะครับ คือ 2 ตัวนี้นะครับเขาจะให้แคลเซียมและแมกนีเซียมเป็นตัวหลักอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไอตัว ภูไม้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีซิลิก้าผสมด้วย คือมันจะช่วยให้ ค่อยๆทยอยให้อาหาร ค่อยๆปล่อยธาตุอาหารออกมานะครับ ให้เห็ดทำให้เห็ดนะครับ ไม่หมดเร็ว เขาว่าอย่างนั้นนะ แต่จริงๆแล้ว บางครั้งผมก็ใส่บางครั้งก็ไม่ได้ใส่นะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าเห็ดนั้นจัดอยู่ในกลุ่มราชั้นสูง ดังนั้นศัตรูโดยกำเนิดของเส้นใยเห็ดก็คือรานั่นเอง ราต่างๆก็จะแย่งกินอาหารเห็ด ดังนั้นวิธีการที่เราจะทำก้อนจำเป็นต้องนึ่งฆ่าเชื้อโรคที่ปนเปื้อนให้หมดเสียก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่เชื้อเห็ดลงไป ศัตรูทางอ้อมนะครับที่มีผลต่อเห็ดก็คือ พวกกลุ่มแบคทีเรียที่จะสร้างแอมโมเนียที่เป็นพิษต่อเส้นใยเห็ด การนึ่งฆ่าเชื้อ ปกติ 100 องศาเซลเซียสไม่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ 100% หากสภาพแวดล้อมเหมาะสมไอ้พวกแบคทีเรียพวกนี้นะครับ ก็จะสามารถฟักตัวออกมาได้ ในการทำก้อนเห็ดปกติจึงจำเป็นต้องควบคุมความชื้นให้ดีนะครับ คือความชื้นที่บอกไปส่วนมากก็คือบอกให้ใช้ตั้งแต่ 60-70% ซึ่งเป็นความชื้นที่เหมาะสมต่อเส้นใยเห็ดนะครับ ส่วนแบคทีเรียนะครับ เขาจะชอบความชื้นที่ 80-90% ดังนั้นถ้าเราผสมก้อนชื้นหรือเปียกเกินไปก็จะเอื้ออำนวยต่อการเกิดแบคทีเรียต่างๆนะฮะทำให้ก้อนเห็ดเราเสียหายและไม่เดินได้นะฮะ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เวลาเราจะใส่อาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราต้องดูว่ามันจำเป็นหรือเปล่านะฮะเอาไปใส่แล้วมันจะช่วยอะไรได้บ้าง เพราะว่าบางคนนะครับใส่อาหารเสริมเยอะเกินความจำเป็น 1. มันเปลืองต้นทุนโดยใช้ 2. และบางครั้งมันก็เกิดการเอื้ออำนวยทำให้เชื้อราแข่งขันต่างๆเกิดขึ้นได้อีกต่างหากนะฮะ แล้วสุดท้ายนี้นะครับนี่คือส่วนผสมนะครับของที่ฟาร์มที่ใช้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับในการทำก้อนเห็ดนางฟ้า ส่วนการที่เห็ดเรานะครับจะออกมากหรือออกน้อยนะครับมันมีได้หลายปัจจัยนะครับไอ้ที่เราคุยไปเมื่อกี้ก็คือการที่เห็ดเขาเอาอาหารต่างๆไปใช้เนี่ยเขาต้องการแร่ธาตุอะไรบ้างเท่านั้นเองนะฮะแต่การที่ทำให้เห็ดออกดีเนี่ยไม่ใช่เราใส่อาหารเยอะแล้วเขาก็จะออกดีนะครับแต่เราต้องใส่อาหารที่เขาเหมาะสมนะครับเขาจึงออกดีต่อจากนั้นเราก็ต้องดูเรื่องสภาพแวดล้อมนะฮะอุณหภูมิโรงเรือนความชื้นนะฮะต่างๆ ให้ถูกต้องตามที่เห็ดต้องการนะฮะแล้วเห็ดก็จะออกดีนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับช่องสาระแนเห็ดใครยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ